สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนเพื่อนๆทำข้าวเม่าทอด รสชาติหอมหวานมันอร่อยมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเราจะมาผสมแป้งชุบทอดกันก่อนนะคะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งข้าวเจ้าค่ะ ไข่ไก่2ฟอง น้ำปูนใสตัวนี้จะช่วยทำให้แป้งของเรามีความกรอบมากขึ้นนะคะ เกลือป่น แล้วก็สุดท้ายเลยคือหัวกะทิค่ะ เททุกอย่างใส่ชามผสมได้เลยนะคะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ จากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือนะคะ หรือว่าใครจะใช้มือก็ได้ค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็เช็คค่ะว่าแป้งเนี่ยได้ที่แล้วหรือยังนะคะ วิธีการเช็คก็คือจุ่มนิ้วลงไปเลยค่ะ ถ้าแป้งติดมือเคลือบมือได้แบบนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำตัวข้าวเม่าที่ห่อกล้วยกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีมะพร้าวขูดขาวค่ะ แม่ซีใช้เป็นมะพร้าวทึนทึกนะคะ เพราะว่าจะให้ความมันแล้วก็หอมมากกว่ามะพร้าวปกติค่ะ ตามมาด้วยน้ำตาลมะพร้าวอย่างดีนะคะ แล้วก็นางเอกของเราก็คือข้าวเม่านั่นเองค่ะ ลักษณะเขาก็จะเป็นแห้งๆแบบนี้นะคะ หาซื้อได้ตามตลาดสดทั่วไปค่ะ เกลือป่น น้ำเปล่า แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือกล้วยไข่นะคะ เลือกให้สุกกำลังดีค่ะ เหลืองกว่านี้สักหน่อยก็ได้ แต่ว่าอย่าให้งอมจนเกินไปนะคะ ไม่งั้นเวลานำไปทอดเนี่ยกล้วยจะเละได้ แล้วก็กลับกัน ถ้าเกิดนำกล้วยที่ห่ามกว่านี้นะคะ เวลามาทอดรสชาติที่ได้จะออกฝาดไม่อร่อยค่ะ ตั้งกระทะเตรียมผัดไส้กันค่ะ วันนี้แม่ซีใช้เป็นกระทะทองเหลืองนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นกระทะเทฟลอนธรรมดาได้เลยค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่าเล็กน้อยค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ แล้วก็เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยละลายดีค่ะ พอน้ำตาลละลายดีเราก็ใส่เกลือป่นเลยค่ะ แล้วก็เคี่ยวให้น้ำตาลเดือดสักเล็กน้อยนะคะ พอน้ำตาลเดือดแบบนี้เราก็ใส่มะพร้าวขูดขาวเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดตลอดเวลาอย่าหยุดมือนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำตาลจะไหม้นะ พอเข้ากันดี ใส่ตัวนี้เลยค่ะ ข้าวเม่าค่ะ ผัดให้เข้ากันเหมือนเดิมนะ พอผัดเข้ากันดีนะคะ จะสังเกตว่าตอนนี้ข้าวเม่าเขายังไม่นุ่มนะคะ เนื่องจากว่าเขาเป็นข้าวเม่าแห้งนะ ฉะนั้นเราจะต้องใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ เพื่อช่วยทำให้ข้าวเม่าเขาอ่อนนุ่มขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งส่วนผสมทั้งหมดแห้ง สามารถปั้นเป็นก้อนได้ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ สังเกตลักษณะของเขาก็คือจะมีความเหนียวขึ้นจับตัวเป็นก้อนนะคะ แบบนี้ก็คือใช้ได้เลยค่ะ เราจะพักส่วนนี้ไว้ให้เย็นก่อนนะคะ จากนั้นไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ระหว่างที่เรารอพักข้าวเม่าให้เย็นนะคะ เราก็จะมาปอกกล้วยกันค่ะ วิธีการก็ง่ายๆเลยค่ะ ตัดหัวตัดท้ายนะคะ ปอกเปลือกแล้วก็ดึงเส้นใยออกด้วยนะคะ ตอนนี้ข้าวเม่าของเราก็เย็นตัวลงแล้วนะคะ เราก็จะนำมาห่อกล้วยกันเลยค่ะ เตรียมเอาไว้ให้พร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยที่เราปอกไว้นะคะ ข้าวเม่า แล้วก็ถุงแกงค่ะ แม่ซีนำไปตัดก้นแล้วก็ตัดด้านข้างให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายไม้กลิ้งค่ะ หรือว่าไม้นวดแป้งนะคะ วางถุงแกงลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็ตักข้าวเม่าขึ้นมาค่ะ สักประมาณช้อนพูนๆแบบนี้เลยนะคะ วางลงไปด้านหนึ่งค่ะ แล้วก็ ปิดแบบนี้ กดให้แบนค่ะ แล้วก็ใช้ไม้นวดแป้งนะคะ ถ้าใครไม่มีแบบนี้สามารถใช้แก้วใช้ขวดได้เลยนะ คลึงให้เป็นแผ่นบางค่ะ เพื่อจะห่อกล้วยได้นั่นเองนะ เปิดออกมา วางกล้วยลงไปนะคะ แล้วก็ห่อเลยค่ะ กลิ้งกลิ้งไปเลยนะคะ แล้วก็จัดแต่งนะคะ ตรงไหนที่ยังโหว่อยู่เนี่ยก็เอามาโปะให้เต็มนะคะ เรียบร้อยค่ะ เรามาเตรียมทอดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเยอะพอสมควรนะคะ ใช้ไฟกลางในการทอดค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็จะเอากล้วยเนี่ยจุ่มลงไปในแป้งนะคะ แบบนี้เลยนะ เนี่ยค่ะ แล้วก็หย่อนลงไปเลยนะคะ แล้วก็รอให้แป้งเซ็ตตัวอย่าเพิ่งรีบกลับด้านนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเละค่ะ พอเริ่มเหลืองประมาณนี้นะคะ ก็สามารถกลับด้านได้เลยค่ะ พลิกได้เลยนะคะ ทอดไปอีกหน่อยค่ะ ให้เป็นสีเหลืองทองเนี่ย เราก็สามารถตักขึ้นไปพักให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ ทอดแค่พอให้ด้านนอกเขากรอบเท่านั้นค่ะ เพราะว่าทุกอย่างเราสุกหมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะ ก่อนจะทอดกระทะถัดไปก็ตักกากขึ้นมาให้หมดค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้นะคะ แล้วก็ทอดต่อไปจนหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ สัมผัสแรกที่เคี้ยวเข้าไปนะคะ ก็คือความหอมของข้าวเม่าค่ะ มีทั้งความหอมนุ่ม มะพร้าวทึนทึกก็มันนะคะ ความหวานกำลังดีค่ะ รวมๆแล้วคืออร่อยนะคะ สามารถทำกินทำขายได้เลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ง่ายและอร่อยจริงๆค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ